นะปริญญาเก้าก็ไม่ได้ดีเด่กว่าคนอื่น ให้พูดแบบนี้เลยอย่าว่าแต่ปริญญาเก้าเลยต่อปริญญาสิบปริญญาสิบเอ็ดมันก็ไม่พอคุณธรรมกับความรู้เป็นคนละเรื่อง ความรู้คือความเชี่ยวชาญ ความรู้คือความเชี่ยวชาญความสามารถเช่นปริญญาเก้ามีความรู้ความความรู้ความแตกฉานบางส่วนในการที่เราจะเข้าใจศึกษาธรรมะเข้าใจภาษาบาลีเข้าใจอะไรก็ว่าไปอันนั้นเป็นส่วนของความรู้ นะคะเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าไงความรู้กับคุณธรรมมันเป็นเรื่องคนละส่วนกันคุณธรรมมันเป็นเรื่องของมโนธรรมสำนึกภายในจิตใจซึ่งคุณธรรมไม่ได้ไปทางเดียวกันกับเรื่องความรู้ไม่เกี่ยวเลยนะเพราะบางคนไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็ได้ จบไม่ต้องสูงก็ได้ แต่เขาอาจจะมีคุณธรรมสูงส่ง มากกว่าคนที่จบสูงกว่าเขาก็ได้ คือมันต้องแยกกันเป็นคนละส่วนเลย คุณธรรมกับความรู้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันคนละเรื่องเลย นะ ไม่มีความรู้แต่มีคุณธรรมดีกว่า มีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรม เข้าใจไหม มีคุณธรรมแต่ไม่มีความรู้ดีกว่ามีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรม สำหรับดิฉันนะ เออ ฉะนั้นไม่เกี่ยวปริญญาเก้าปริญญาสิบไม่เกี่ยวหลายรูปเป็นด็อกเตอร์ทั้งนั้นอย่าว่าแต่ปริญญาเก้าเขาเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ เป็นรองอธิการบดีเป็นอะไรใดๆไปเยอะแยะกันมากมาย แต่ไม่มีคุณธรรมไง คุณธรรมภายในจิตใจสำคัญมากและสิ่งที่วัดความเป็นพระคือคุณธรรมนะไม่ใช่ความรู้เลย ไม่ใช่ความรู้ การที่พระมีความรู้เป็นเรื่องดีไหมดีมีความเชี่ยวชาญดีไหมดีสามารถเป็นประโยชน์ต่อการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนได้แต่ความรู้ที่ไม่มีคุณธรรมเลยมันไม่มีประโยชน์เพราะชาวบ้านต้องการพระจริงๆเขาไม่ได้ต้องการพระที่มีความรู้นะ พระสารีบุตรบรรลุธรรมจากพระอัสสชิเนี่ยฟังธรรมนิดเดียวเอง และเลื่อมใสพระอัสสชิไม่ได้เพราะว่าพระอัสสชิจบด็อกเตอร์หรือว่าเป็นอะไรไม่ใช่เลื่อมใสใน ในกิริยาอาการแห่งความเป็นสมณะ ความสำรวมอ่ะกิริยาอาการของพระอรหันต์น่ะ พระสารีบุตรนี่จบสูงนะฉลาดนะ พระสารีบุตรเนี่ยฉลาดมากไม่มีใครทันปัญญาพระสารีบุตรได้ยกเว้นพระพุทธเจ้านะ แสดงธรรมได้พอๆกับพระพุทธเจ้านะ พระสารีบุตรเนี่ยเป็นรองแค่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้ายกย่องไว้ในหลายที่หลายสถานมากว่าสามารถแบบหมุนวงล้อธรรมจักรให้เป็นไปได้อย่างเดียวกันกับพระองค์อะไรใดๆนะ สรรเสริญพระสารีบุตรไว้เยอะแยะมากมาย แต่คนฉลาดอย่างพระสารีบุตรเวลาจะศรัทธาศรัทธาพระอย่างพระอัสสชิอ่ะ ศรัทธาเพราะแค่เห็นกิริยาอาการแบบของความเป็นสมณะที่มันดูน่าเลื่อมใสอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่มันจะ ดึงศรัทธาคนหรือมันจะรักษาตัวพระจริงๆมันคือ สมณะสารูปมันคือ ศีลที่มันอยู่ภายในจิตใจที่ท่านสังวรระวังและท่านสำรวมสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด พระรักษาวินัยไม่ต้องมีความรู้มากก็ได้ หลวงพ่อชาคิดว่าหลวงพ่อชามีลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งเพราะท่านจบสูงหรือเปล่าเลย เปล่า พูดภาษาอังกฤษเก่งหรือเปล่าแต่ทำไมทำให้พระฝรั่ง ยอมตนยอมตัวศรัทธาและเลื่อมใสได้อะ อย่างที่พระธรรมทูตหลายหลายรูปไม่สามารถทำได้อย่างหลวงปู่ชาล่ะ ก็นั่นแหละเพราะสมณวิสัยไง วัดปฏิบัติไง วัดปฏิบัติไงที่มันเข้าใจได้โดยมันไม่ต้องใช้ภาษาไง ไม่ต้องใช้คำพูดไม่ต้องใช้ภาษา ใจถึงใจมันถึงกัน มันไม่ต้องใช้ภาษา เออเข้าใจไหม นั่นแหละ เออ นะฉะนั้นอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องความรู้เลยทุกคน นะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราหลงทางดิฉันไม่อยากให้ใครหลงทางดิฉันจึงพูดแบบความจริงใจว่าและไม่ต้องมาโฟกัสหรอกว่าดิฉันไปเรียนเก้าไปเรียนอะไรโอเคเรื่องความรู้เราก็เราก็ ยกไว้ในฐานะที่เออเรา เราให้เราให้เกียรติกับการศึกษาที่เราศึกอุตส่าห์ศึกษาเราเรียนมา ให้เกียรติกับการศึกษาให้กับความรู้ที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาแต่จริงๆดิฉันอยากให้ทุกคนโฟกัสที่คุณธรรม ไม่ใช่ว่ามองดิฉันมองทุกคนน่ะดูคุณธรรมของเขา ดูการปฏิบัติของเขา เออมองการปฏิบัติของเขา เฮ้ยคนนี้มันพูดธรรมะแล้วดูไปดูวิถีชีวิตมันที่สอดคล้องหรือมันตรงกันข้ามเลย พูดธรรมะพูดปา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 แต่วิถีชีวิตมันมีความเป็นธรรมะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราพอเอาเป็น เราพอที่จะฟังมันได้ไหม พอที่จะเอามาเป็นแบบอย่างได้ไหม พอที่จะเอามา ดำเนินรอยตามมันบ้างได้ไหม เออถ้าได้โอเคฟังแต่ถ้าไม่ได้เลยโอ้ไม่ได้เลยพอดูวิถีชีวิตมาละอะไรมาละไม่ได้เลยไม่มีอะไรให้ให้น่าศรัทธาเลยก็อย่าไปฟัง ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปศรัทธา แค่นั้น นะแต่การกดตะกร้าคือกดได้หมด ไม่เกี่ยวกับศรัทธาหรือไม่ศรัทธาตอนนี้เลยเพราะว่าเป็นลูกค้าลูกค้าไม่ต้องมาศรัทธาดิฉันลูกค้าแค่กดตะกร้าแล้วเอาของอร่อยไปกินเรามีพันธะผูกกันแค่นี้เลยคือคุณกดตะกร้าเอาของไปกินของอร่อยตรงปกแค่นั้นจบ ไม่ต้องมามีพันธะผูกกันไม่ต้องมาศรัทธาไม่ต้องดูอะไรเยอะดูแค่สินค้าตรงปกหรือเปล่ากดเลยกวนทุเรียนทอดมีฟิตไดมีแค่นั้นขอแค่นั้นพอ
เออ ใช่มันไม่ได้ยาก
มันไม่ได้ยากพันเก้าร้อยคนขอแค่นี้แค่กดช่วยกัน คนละหนึ่งบ้านแค่นั้นเป็นกำลังใจให้
ขยันมากอ่ะ แพรรี่ขยันมากเลย
<laughs> ไปกดแค่นั้นเลย ฟิตไดอร่อยมากคุณแม่บอกตรงๆจริงๆ ไป พูดจาน่าฟังน่ารักพระสงฆ์ที่แพรรี่เลื่อมใสที่สุดคือ คือใคร ถ้าเอาเป็นแบบวัดปฏิบัติจริงๆนะเอาสมมติว่าในเมืองไทยอย่างเงี้ยที่ดิฉันไปให้เป็นหนึ่ง number one
อืม
ในใจดิฉันเลยก็คือท่านอาจารย์พุทธทาส อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการแนวทางของท่านน่ะมันตรงกับจริตเรา คือดิฉันพูดเวลาดิฉันพูดว่าดิฉันจะศรัทธาพระรูปไหนอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าพระรูปนั้นปฏิบัติดีเฉยๆด้วยนะเพราะพระปฏิบัติดีมีหลายรูปแต่เป็นการปฏิบัติดีหรือสอนดีในแบบที่มันตรงจริตของเราแบบทุกอย่างคือเราก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เราคิดเรามองในแบบเดียวกันกับหลักธรรมที่ท่านสอนแล้วมันไม่แย้งกันเลย สำหรับดิฉันนะดิฉันที่รู้สึกว่าดิฉันแบบนับถือที่สุดศรัทธาที่สุดถ้าเป็นพระสงฆ์ในเมืองไทยนะ ดิฉันรู้สึกว่าท่านอาจารย์พุทธทาสมีวิธีมีแนวทางปฏิบัติและวิธีการสอนที่ดิฉันรู้สึกว่าอันเนี้ย เหมาะกับจริตดิฉันที่สุดละ ดิฉันยกเอาไว้เป็นครูบาอาจารย์ อืม นะ แต่ก็นั่นแหละดีมันเราบุญน้อยไงเราเกิดไม่ทันยุคท่าน เราก็เลยไม่ได้ไปอยู่บวชอยู่กับท่านอะไรกับท่านถ้าดิฉันไปบวชอยู่กับไปอยู่สวนโมกไปอยู่กับอาจารย์พุทธทาสตั้งแต่เด็กดิฉันอาจจะมีความคิดอีกแบบนึงดิฉันคงไม่
เอาแต่ ท่าน ท่านไอ้แล้วเหรอ
ไม่แบบมาแบบอยากเอาดีไต่เต้าอยากจะเป็นปริญญาเก้านาคหลวงอะไรดิฉันอาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำ
อืมท่านเสียแล้วเหรอครับ
สำคัญนะทุกคนอันนี้ดิฉันอยากบอกเวลาคุณแบบชักจูงลูกหลานอย่างเงี้ยอบรมลูกหลานสั่งสอนลูกหลานน่ะปลูกฝัง mindset ลูกหลานน่ะสำคัญตอนที่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะนะคุณเอาอะไรใส่หัวเขาวิธีคิดอะไรให้เขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินตามรอยทางอันนั้นแหละ เหมือนดิฉันน่ะดิฉันออกมาบวชมันก็ไม่ใช่เพราะว่าความคิดดิฉันนะดิฉันไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะจะมาถือเพศอธิษฐานเพศบวชด้วยตัวเองไม่ได้ ดิฉันเติบโตมาในครอบครัวตระกูลชาวนาที่มีลูกหลาน ที่มีลูกหลานในตระกูลบวชก่อนหน้านี้แล้วและเป็นมหาปริญญา และวิธีคิด mindset ของคนชนบทสมัยก่อนเขาก็จะมองว่าเออถ้ามีลูกมีหลานแล้วไม่มีปัญญาจะส่งเรียนก็เอาลูกหลาน ไปบวชเอาลูกหลานไปบวชไปบวชแล้วก็ไปเรียนเป็นมหานะเนี่ยเป็นมหานะได้ไปรับพัดยศอย่างนี้มีโอกาสได้พาพ่อพาแม่เข้าวังคำว่าเข้าวังในที่นี้คือเข้าวัดพระแก้ว ใช่ไหมคะแล้วคนก็ยกย่องมหาปริญญาเพราะว่าเป็นพระที่มีความรู้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูก
อืม
mindset สอนมาอย่างนี้เราก็เลยถูกป้อนเข้าระบบแบบนี้ตามความเชื่อตามวิธีตามวิเขาเรียกว่าอะไรตามความเชื่อตาม ตามวิธีคิดอ่ะ ตามค่านิยมตามความเชื่อและตามค่านิยมที่มันสืบทอดกันมา แล้วพอไปอยู่ในคณะสงฆ์อีกเราก็ถูกป้อนเข้าสู่ระบบการอบรมวิธีคิดการอบรมสั่งสอนในแบบลักษณะที่คณะสงฆ์เขาเชื่อกันมายึดถือมาบอกอ้าวมีเณรต้องให้มันเรียนเฮ้ยเณรคนนี้มันเก่งเราต้องอุดหนุนมันเพราะว่ามันจะเป็นหน้าเป็นตาให้วัดถ้ามันสอบได้เปรียญสูงสูงสอบได้เปรียญสูงสูงสอบได้เปรียญสูงสูงวัดเราก็จะมีชื่อเสียงคนก็จะรู้จักยิ่งมันเป็นสามเณรนาคหลวงเป็นอะไรอย่างนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็จะได้ จะได้แบบมีหน้ามีตาในคณะสงฆ์เจ้าคณะผู้ปกครองในระดับสูงก็จะปลื้มหลวงพ่อว่า เออเนี่ยวัดต่างจังหวัดวัดเล็กๆมีเณรเรียนเก่งมากเป็นนาคหลวงนะอะไรเนี่ยเราก็จะอยู่ในระบบแบบเนี้ยระบบวิธีที่เขาประเมินคนด้วยด้วยระบบการศึกษา แต่ฉันไม่ได้บอกว่ามันเลวร้ายนะมันไม่ได้เลวร้าย เพียงแต่ว่าดิฉันมามองในมุมกลับเนาะ เพียงแต่ว่า เอ๊ะถ้าสมมติตอนนั้นนะเราอยู่ในตระกูลในครอบครัวที่ เขาศรัทธาพระที่เป็นพระสายปฏิบัติพระสายวัดป่าหรือวัดอะไรที่ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่อง เรื่องอะไรแบบเนี้ยมาก นะสนใจแค่เรื่องแนวทางเรื่องอะไร ในวัดปฏิบัติเท่านั้นดิฉันอาจจะ เติบโตมาเป็นเณรหรือเป็นพระในอีกในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้ นั่นแหละทุกคนฉะนั้น ดิฉันก็มาถอดบทเรียนให้ฟังว่าสมมติเออถ้าคุณจะอุดหนุนลูกหลานคุณให้มาบวชหรืออะไรอ่ะก็ควรอุดหนุนเขาแล้วก็แล้วก็สนับสนุนเขาในทางที่มันควรสนับสนุน อย่าไปอุดหนุนท่านแค่เรื่องแค่ว่าให้ศึกษาศึกษาศึกษาเยอะๆ เพราะไม่งั้นมันก็จะมีพระที่ต่อไปอยู่นานๆแล้วมันก็จะถูกระบบกลืนไปหมด มันก็จะถูกระบบกลืนไปหมดอันนี้ย้ำนะว่า สมีหลายรูปที่ต้องปาราชิกไม่ใช่คนเลวร้ายนะคะเขาก็เป็นเขาก็เป็นลูกชาวนาแบบดิฉันนี่แหละลูกหลานคนคนชนบทแบบดิฉันนี่แหละไปบวชก็เป็นเด็กที่ไม่ได้รู้เดียงสาอะไรเหมือนกันหลายรูปท่านก็บวชมาพอๆกับดิฉันแหละสิบสอง สิบสามขวบ ไม่ได้เป็นคนเลวร้าย เหมือนที่เขาพยายามจะย้ำว่าหลายคนไม่ใช่อาชญากร ก็คือไม่ใช่ลูกโจรน่ะมาตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดไม่ใช่เพียงแต่ว่าพอไปอยู่ในระบบแล้วมันถูกระบบกลืนเข้าไป ระบบกลืนเข้าไประบบที่มันให้อำนาจอย่างล้นเกิน ให้ยศให้ชื่อเสียง ให้ตำแหน่ง และท่านเหล่านี้จากคนที่ไม่เคยมีคุณเข้าใจ feeling function ปะล่ะ คุณเข้าใจไหมว่าจากคนที่วันหนึ่งมันเป็นแค่ลูกหลานชาวนาอย่างเงี้ยพอมันไปอยู่ในระบบมันมีทุกอย่างอย่างเงี้ย มันมีทุกอย่างอย่างเงี้ยมันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งเงินทองลาภสักการะ มันจะครองตัวครองตนให้รอดปลอดภัยอ่ะยากมาก ยากมากแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะขออนุญาตพูดตรงๆยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งมีระบบการศึกษาแบบมหาลัยอ่ะเนี่ยต้องระวัง ดิฉันจบจากมหาลัยสงฆ์นะพูดก่อนดิฉันอาจจะมองคนละภาพกับอาจารย์เบียร์ ดิฉันอาจจะไม่ได้มองว่าเออการศึกษาในใน ในสถาบันสงฆ์มันเป็นสิ่งเลวร้ายอะไรไม่ใช่เพราะว่าไอ้อย่างมจรอย่างเงี้ยก็สอนหลักสูตรพุทธศาสตร์นั่นแหละ คือหลักๆต้องเรียนพุทธต้องเรียนพระไตรปิฎกแต่เป็นเรียนพระไตรปิฎกเพื่อไปบูรณาการกับสาขาศาสตร์ต่างๆเข้าใจไหมแต่ปริญญาปริญญาทุกใบจะต้องใช้ชื่อว่าพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคือคุณต้องเรียนพุทธนั่นแหละมันไม่ได้เรียนนอกไปจากนั้นเพียงแต่ว่าเอาพุทธไปบูรณาการเพื่อรับใช้สังคม มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่ความเลวร้ายมันคืออะไรความเลวร้ายมันก็คือตัวระบบการศึกษาไม่ใช่สิ่งเลวร้ายสิ่งเลวร้ายคือระบบ คุณเข้าใจไหมฟังดิฉันได้ดีนะเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันว่า สถาบันอีก การศึกษาเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะดิฉันก็จบมาจากมจรอาครูบาอาจารย์ดิฉันหลายรูปความรู้แน่นมาก เก่งสามารถแบบอธิบาย หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อการเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมที่มันมัน มันแบบมันซับซ้อนได้อ่ะ ดีเก่ง แต่ระบบที่ดิฉันบอกว่าที่ระบบมันไม่ดีคืออะไรระบบคือระบบมหาลัยเนี่ยมันก็เหมือนระบบทางโลกใช่ไหมมันเอาอย่างทางโลกมาเลยมันมีอธิการบดี มีผู้ช่วยมีอะไรมีตำแหน่งมีห้องอธิการมีคือมันเอาแบบพอมันเอาระบบทางโลกมาปุ๊บมหาลัยเปิดรับสมัครครู มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงอาจารย์สอนมหาลัย พระอยู่วัดพระอยู่วัดมันยัง อย่างน้อยมันมีกำแพงวัดอะเป็นขอบเขตเป็นตัวช่วยแต่พอพระกลายเป็นข้าราชการไปอยู่ในมหาลัยออกจากวัดไปอยู่ในมหาลัยและไปอยู่ในที่ที่มันพลุกพล่านด้วยสตรี พลุกพล่านด้วย ฆราวาส มันก็เกิดการคุกคีในแบบที่พระพุทธเจ้าท่านตำหนิ มันก็กลายเป็นว่าพระพอไปอยู่ในมหาลัยมันก็มันก็มีการคุกคีกับฆราวาส มากเกินไป